ที่จะเข้าเรียนคลาส acting กันวันนี้ เข้ามาเพื่อ อาลงโทษเด็กนะครับ ครับข้อหาออกไปนอกโซนของพื้นที่ของนักเรียนนะครับมีใครบ้างครับ ครับสามคนโอเคเป๊ะ นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นโซนนอกเหนือการควบคุมดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ได้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขตของนักเรียนมันมีตรงไหนบ้างบางทีก็เผลอปุ๊บก็จะเหมือนว่าคอยหาโอกาสที่จะ อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา นะ รวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารด้วยก็เจอหลักฐานอะไรมาเยอะเจอไอ้พวก ฉลาดแกมโกงเจอไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ย เออมีแต่โอเค เรื่องสื่อสารยังไม่เท่าไหร่เอาเรื่องนี้ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องเรียนคลาสนี้นะครับทั้งสามคนไปอยู่ในห้องครูใหญ่ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนเอาข้าวไปส่ง คุณสามารถออกมาได้แค่เฉพาะการเข้าห้องน้ำเท่านั้นนะครับแล้วก็ คลาสเต้นให้อนุญาตให้ออกมาเรียนได้พอเรียนเสร็จก็กลับไปอยู่สามคนอยู่ในห้องครูใหญ่นะครับอยู่ในโซนที่เราจะได้เห็นคุณอยู่ตลอดเวลาจะได้อบอุ่นใจว่าเฮ้ยปลอดภัยแน่นอนไม่ออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแน่นอนนะครับส่วนเพื่อนที่ เอาข้าวไปส่งให้ก็เดี๋ยวให้นัตตี้กับอุนเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำแล้วกันนะครับก็อยู่ไปวันนี้ทั้งวันจนกระทั่งนอนก็คืออาบน้ำแล้วขึ้นนอนเลยก็นอกนั้นถ้ายังไม่ขึ้นนอนก็เปลี่ยนชุดอาบน้ำเสร็จก็มาอยู่ในห้องนี้ต่อนะครับคุยกันได้ซ้อมได้เล่นกีตาร์อ่ะกีตาร์ไม่ได้เพราะเราจะไม่ให้อุปกรณ์อะไรนั่งนั่งนอนนอนตามสบายมีอะไรอยากเคลียร์กันก็เต็มที่นะครับ จนกระทั่งขึ้นนอนสำหรับวันนี้ก่อนส่วนพรุ่งนี้ก็เข้าสู่ part การซ้อมใหญ่ตามปกติครับโอเคเชิญทั้งสามคนครับผม <coughs> เก่งกาจเชิญครับ โอเคครับครูซอขอบคุณมากครับเชิญเข้าสู่บรรยากาศการเรียนการสอนต่อครับ
ค่ะ อ่านะคะอันนี้ก็เป็นการลงโทษเนาะ ก็ <laughs> เราก็ต้องดำเนินการเรียนการสอนต่อไปเขาเรียกว่าการกักบริเวณนั่นเองเนอะ ก็ รายการเรารู้ตั้งแต่แรกเราเข้ามามันก็
โอ้โห แล้วได้ซ้อม เท่านั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นให้ล็อกประตู
ก็จะซ้อมตอนที่ทีมมาซ้อมครับแต่ว่านอกนั้นคุณต้องอยู่ในนี้อย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จคลาสนี้กินข้าวก็กินในนี้แล้วก็ ถึงคลาส dance ออกไปเรียนได้เพราะต้องมาทวนท่าในการที่จะใช้ในโชว์แล้วก็รออีกรอบหนึ่งหลัง หลังคลาสอาจารย์เชนนะครับก็จะมี ซ้อมตลกก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงนั้นซ้อมตลกก็แยกทีมได้แต่ระหว่างนี้ก็อยู่ในนี้เท่านั้น
ขอบคุณครับ
ครับผม
ดูแล
เฮ้ยเคน
แหมตอนแรกผมนั่งริมนี้เลย อ๋อ
ไม่เว้ย
เข้าไปหน่อยเดี๋ยวมันจะได้เงียบ
ผมบอกเอ้ยมันจะเข้าได้เหรอ
เอาเอาเอาเข้าไป
ก็ได้
มาดิ เอาแค่ตรงนี้เองมันเงียบ
แล้วพี่แล้วพี่ไปอะไรวะ
ไปดูโดยเด่น
แล้วพี่ไปอะไรวะพี่ไปหาเขาเองทำไมวะ
โอ้ยสลึงพี่เก่งมาทำไม
พี่ สงสัยเป็นกรรมเวรที่พี่จับกิ้งก่าไปผูกวันนี้
พี่ได้อยู่กันตรงนี้ไง
พี่ก็เลยได้มาอยู่นี้
เออว่ะ แล้วผมทำอะไรวะ
ผมนอน
ไม่ผมเกี่ยวแล้ววะ เวรกรรม